สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีในการขอยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับโครงการเยียวยาผู้ประกันตนนะครับในมาตรา39และ40นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยถ้าเช็คนะครับสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยผ่านทางเว็บไซต์ประกันสังคมแล้วพบว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับสิทธิ์นะครับสามารถที่จะขอยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับแต่ว่า จะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด29จังหวัดเท่านั้นนะครับทีนี้รายละเอียดและขั้นตอนการยื่นขอทบทวนสิทธิ์จะเป็นอย่างไงกันบ้างถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับสำหรับวิธีการยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับให้คุณเนี่ยไปกรอกแบบฟอร์มนะครับซึ่งคุณจะต้องดาวน์โหลดออกมาและปลิ้นมันออกมานะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าสามารถที่จะไปขอที่ สำนักง,งานประกันสังคมได้หรือเปล่านะครับแต่เข้าใจว่าน่าจะไปขอได้นะครับหลังจากนั้นนะครับทำการกรอกเอกสารนะครับซึ่งเอกสารเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือเป็นแบบคําขอทบทวนสิทธิ์โครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา39และมาตรา40นะครับที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะฮะตรงนี้อ่ะซึ่งแบบฟอร์มตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของ ให้ผู้ประกันตนกรอกนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่กรอกนะครับตัวข้อมูลนะครับก็จะประกอบไปด้วยว่าให้คุณเนี่ยระบุชื่อนะครับหมายเลขบัตรประจําตัวประชาชนนะครับที่อยู่ที่ติดต่อได้นะครับแล้วก็สําคัญมากนะครับคุณจะต้องใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ด้วยตรงนี้นะครับแล้วก็ระบุจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมนะครับตรงนี้ว่าท่านอยู่เนี่ยอยู่ในจังหวัดไหนนะครับแล้วได้รับผลกระทบนะฮะตรงนี้อ่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้คุณเนี่ยจะต้องแนบเอกสารนะครับซึ่ง ประกอบไปด้วยสำเนาบัตรประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็สำเนาใบเสร็จที่จ่ายประกันสังคมเนี่ยมาด้วยนะครับแล้วก็ทําการลงชื่อให้เรียบร้อยนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่นะฮะตรงนี้อ่ะก็ให้ปิ้นและเกาะให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับนําแบบฟอร์มนะครับแล้วก็เอกสารเนี่ยเย็บรวมกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับระบุหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ไว้ด้วยนะครับแล้วนําไปหย่อนที่กล่องที่สํานักงานประกันสังคมในพื้นที่นะครับ หรือส่งทางไปรษณีย์นะครับแบบลงทะเบียนนะครับเพื่อให้ถึงเนี่ยผ่านประกันสังคมเนี่ยได้เร็วที่สุดนะครับตรงนี้อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครยังมีข้อสงสัยนะครับสามารถติดต่อไปที่สำนักง,งานประกันสังคมที่สายด่วน1506ได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสาหรับคลิปนี้สวัสดีครับ